สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมมาสแตง ชาแนล นะครับและสวัสดีไปยังคนดูด้วยนะฮะ เจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผม วันนี้ได้มีโอกาสมาถ่ายเจ้า PC 60 ครับผม เป็นตัวรองกระสอบรุ่นแรกฮะ ที่นำเข้ามา จากญี่ปุ่นนะครับผม คุณปู่60นี่ก็ยังจวดเหมือนเดิมนะครับผม ไม่เปลี่ยนแปลงนะฮะอายุอานามก็ประมาณ10 กว่าปีแล้ว มาแปลงเล็กๆก็ต้องยกให้เขาเลยนะฮะ ยังเร็วยังแรงเหมือนเดิมนะครับผม เจ้าของเนี่ยซื้อมาในราคา 130,000 บาทนะครับผมคืนทุนตั้งแต่ปีแรกเลยฮะ ปีแรกก็ได้ประมาณเกือบ400 ไร่นะครับผม หักต้นทุนหักค่าใช้จ่ายไปนะฮะ ได้ทุนคืนตั้งแต่ปีแรกเลยนะครับผมปีนี้ก็ซ่อมหมดไม่เท่าไหร่เองครับ ก็ให้ทางทีมงานมาสแตงเนี่ยซ่อมให้นะฮะ นี่แหละครับ มันอยู่ที่ดวงคนนะครับผม ถ้าซื้อรถมือสองมาแล้วสภาพ ดูได้เนี่ยโหคืนทุนตั้งแต่ปีแรกเลยนะครับ แต่บางท่านซื้อมาก็อย่างว่าแล้วนะครับผมเกี่ยวไปซ่อมไปอย่างว่านะฮะ ไม่รู้ทุนไม่รู้กำไรอยู่ตรงไหนนะฮะ เป็นนาข้าวเบานะครับผม มะลิกข15นะครับ แต่ส่วนน้อยนะครับที่จะหว่านนะครับเพราะว่า มันก็ต้องเป็นนาโคกจริงๆนะครับผมเขาถึงจะหว่าน ไปเก็บเกี่ยวก่อน105นะฮะ ฝนตกมา ฝนตก ช่วงปลายๆฤดูแล้ว ก็ถือว่าได้อยู่นะครับข้าวดีกว่าปีที่แล้วเยอะนะฮะ ภายนอกก็อาจจะดูเก่าหน่อยนะครับเจ้าตัว PC60 เนี่ยแต่ภายในก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม เพราะว่าทางทีมงานเป็นคนซ่อมให้เองนะฮะ ก็ถือว่ามาขัดสนิมครับวันนี้ ประมาณก็ เกือบ3 ไร่นะครับผม ถือว่าประเดิมให้เจ้าแรกนะครับ ก็มาทดสอบรถเลยนะฮะ ว่ามันมีจุดบอดจุดเสียตรงไหนบ้างนะครับผม ก็ถือว่ายังดีนะครับ เพราะว่าบางอูนะครับผมป้ายแดง ยังมีซ่อมนะครับผมยังไม่จบนะฮะ เอาละครับกำลังรถไปไม่ไหวฮะยังไงฮะโอ้โห เปิดเลยโอ้โหได้แล้วฮะ มุมน่าจะลึกนะครับผม เปิดเลย เกือบงานงอกแล้วฮะ ปีนี้เจ้า60ก็น่าจะได้กำไรอยู่นะครับผม เพราะว่าเถ้าแก่คันนี้เขาบอกว่าเขาไม่ได้คิดอะไรมากฮะ ได้แต่เกี่ยวกับของตัวเองแล้วก็ ของพี่น้องเล็กๆน้อยๆก็เอาไป ดูในกล้องนี่รู้สึกว่านาแปลงนาจะใหญ่แต่ อันที่จริงไม่ใช่นะครับแปลงเล็กนะฮะ ดีนะครับผมที่เจ้าของนาเขาเลือกเอาตัวเล็กมาเกี่ยวครับ แต่บางเจ้าไม่ใช่นะฮะ ไอแปลงนาเล็กแต่จะเอาคันใหญ่ลงนะครับผม จะเริ่มหมดหน้าแล้วครับผม เอาละ มาสแตงก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตาม YouTube ช่อง มาสแตง ชาแนล ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันอีกคลิปหน้าครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปถ่าย 105 นะฮะ คลิปนี้เรามีโอกาสมาถ่ายเจ้า PC60 ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ